สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกๆคนของราตรี ชาแนลนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ อันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านของเอื้อยราตรีเนาะจ้ะเนาะ เป็นถนนคอนกรีตจ้ะพี่น้อง ผ่านหน้าร้าน อันนี้ร้านเอื้อยราตรีนะจ้ะนี่ ผ่านหน้าร้านจ้ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ พอดีต่างออกมายืดเส้นยืดสายพี่น้องหน้าร้าน มุมนี้ก็เป็นร้านเอื้อยราตรีเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง มุมหน้าร้าน บรรยากาศยามแลงจ้ะพี่น้อง ท้องฟ้า บรรยากาศยามแลง อีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เอื้อยราตรีต่างออกมายืดเส้นยืดสายข้างนอกเนาะจ้ะ ถ่ายบรรยากาศงามๆยามแลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันค่ะ พี่น้องบางคนเพิ่นจากบ้านเกิดเมืองนอนไปทำการทำงานต่างจังหวัดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เห็นบรรยากาศแบบนี้ คิดฮอดบ้านเด้เนาะจ้ะเนาะ คิดเห็นตั้งแต่คราวเอื้อยราตรีไปทำงานต่างจังหวัดแต่กี้ค่ะ เคยไปเด้จ้ะ เห็นบรรยากาศยามมื้อแลงจั่งซี้เนาะค่ะ คิดฮอด คิดฮอด คิดฮอดอีพ่ออีแม่ คิดฮอดบ้านตั๊วจ้ะ เห็นบรรยากาศประมาณนี้ ว่างก็เลยออกมาถ่ายจ้ะพี่น้อง นั่งอยู่ในร้านเบิดมื้อหลายก็เมื่อย <laughs> ออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลง บรรยากาศตอนแลงจ้ะพี่น้อง ฟ้าแจ้งจ่างป่างจ้ะพี่น้อง ฟ้าแจ้งจ่างป่างจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตกจ้ะ ช่วงนี้ถิ่มช่วงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าต้นหญ้ายังเขียวชอุ่มอยู่เด้อจ้ะ ยังเขียวชอุ่มอยู่จ้ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ต้นไม้ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ด้านมุมนี้ กลับกันนะจ้ะพี่น้อง รถกะมีผ่านหลายๆเด้อจ้ะ ช่วงตอนเช้ากับตอนแลงเขาเจ้าไปทำการทำงานนะจ้ะ เขาเจ้ากลับจากทำการทำงานกะร้านเอื้อยราตรีกะสิประมาณนั้น ลูกค้าจอดซื้อสิ่งซื้อของเนาะค่ะเนาะ กะสิบ่ได้ถ่ายดนเด้อพี่น้อง เพราะว่าลูกค้าเข้าร้านแล้วจ้ะตอนนี้ จ้ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้ะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ท้องฟ้ากะอากาศดีจ้ะพี่น้อง ถ่ายพี่น้องได้รับชมกันนะจ๊ะเนาะ ลูกค้าเข้าร้านจ้ะพี่น้อง และราตรีกะขอเข้าในร้านเนาะจ้ะเนาะ ขายของในร้านก่อนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับพี่น้องมักคลิปนี้กะกดไลค์กดติดตามให้กับช่องราตรี ชาแนลนี่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเห็น ตอนนี้ลูกค้าเข้าร้านแล้วจ้ะ ราตรีขอเข้าไปขายของข้างในก่อนเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณและก็สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย